สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ มาใหม่สองเหรียญนะครับซึ่งทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สภาพดีมากนะครับแล้วก็สวยเท่าๆกันเลยนะครับผม ก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็มีขนาดที่กำลังแฝนนะครับ มีซองเดิมนะครับทั้งคู่เลย ซองเดิมนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี เหรียญสภาพแบบว่าแชมป์แชมป์เลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะรีวิวไปพร้อมๆกันนะครับ ทั้งสองเหรียญเลยนะครับผม แชมป์จริงนะครับ เหรียญสวยมากนะครับผม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญกลมไข่ รุ่นเสาห้านะครับปีสองห้าสามเจ็ดสภาพสวยแชมป์นะครับ ด้านหน้า เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับแล้วก็ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่ทวดนั่งสมาธินะครับมีช้าง อยู่สองเชือกนะครับด้านข้าง หลวงพ่อทวดวัดช้างให้แล้วก็ มีไข่ปลานะครับ ล้อมรอบสวยๆนะครับผม พานี่ผิว ผิวพรรณนี้จัดจ้านมากเลยนะครับ กระไหลทองสวยมากนะครับ เส้นสาย นี่ผมจะบิดนะครับบิดให้ดูเส้นขนแมวนะครับ ที่พื้นเหรียญ นี่ก็เป็นยันล้อมรอบนะครับยัน คาถาหลวงพ่อทวดนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควานะครับก็นี่นะครับลงวาตัวนี้นะครับก็เป็นคาถาบูชาหลวงพ่อทวดแล้วก็มีไข่ปลาล้อมรอบนะครับ พระเนี่ยทำ คล้ายๆเหรียญรุ่นสี่ ของวัดช้างให้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นพระยุคกลางที่ท่านอาจารย์นองวัดไทรขาว เป็นผู้นะครับปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิ ภาคใต้นะครับอีกมากมายหลายรูปเลยนะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับ มีในสารระบบของทางวัดช้างให้แน่นอนนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าแฝนนะครับ ทองแดงกระไหลทองนะครับ นี้เป็นสามอาจารย์นะครับผม ทิมนองเนืองนะครับ ดูที่ โอ้โหเห็นไหมครับว่า พระนี่คมมากนะครับ ดูริ้วจีวรนะครับเส้นเสี้ยน เป๊ะมากนะครับรุ่นเสาห้า แรมห้าอ่ะ รุ่นเสาห้าแรมห้าค่ำเสาห้า เดือนห้า สามสิบเมษายนปีสามเจ็ดนะครับ อายุพระนี่ก็เกือบเกือบสามสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่าสภาพนี่สุดยอดนะครับของ ฟาร์มสวยนะครับผมอันนี้เหรียญแรกนะครับ สวยจริงนะครับผม เหรียญที่สองนะครับ เดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่งนะครับ พระพออยู่ในซองเดิมแล้วเนี่ยสภาพนี่ สุดยอดนะครับ ของฟาร์มสวยนะครับผม ก็เป็นอย่างเดียวกันเลยนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทอง หลวงพ่อทวดนั่งเต็มองค์นะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับมี ไข่ปลาล้อมรอบนะครับ เส้นเสี้ยน ก็ไม่ธรรมดานะครับเหรียญนี้ สวยจัดห่วงเดิมพร้อมซองเดิมพร้อมนะครับ สวยมากนะครับ กระไหลทอง อยู่ดีมาก คมเว่อร์เลยนะครับผม สภาพดีทั้งคู่นะครับแล้วก็มีซองเดิมนะครับผม ก็ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ สภาพ เรียกได้ว่า สวยทั้งคู่นะครับผม พอๆกันเลยนะครับ เหรียญนี้ก็จะ เข้มๆฝ่าหน่อยนึงนะครับผม แต่เอาจริงๆแล้วนี่ก็ พอกันแหละนะครับ ความสวยความจัด ก็เบียดกันเลยนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดลงไปคู่นะครับทั้งสองเหรียญนี้ผมเปิดราคาไว้ที่นะครับเหรียญละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม เหรียญละ สองพันห้าร้อย บาท สนใจนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับผม ก็เป็นพระยุคกลางนะครับยุคที่ท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับผม มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปรับชมกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้ <coughs> รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ